องผู้ใดกำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้าน มื้อนี้เฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านอยู่อำเภอชุมแพเด้อ พิกัดอำเภอชุมแพนะคะ จังหวัดขอนแก่นเนาะ ผู้ใดอยากจะสร้างบ้านพรีเมียม แต่บ่รู้สิติดต่อไผหรือว่าบ่มีความรู้เรื่องนี้เลย แนะนำเลยค่ะ ให้ติดต่อทีมงานเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้าน โดยมีคุณแม่ดาวดูแล เริ่มตั้งแต่ออกแบบ ยื่นขออนุญาตก่อสร้าง ดำเนินการสินเชื่อธนาคาร และรับสร้างบ้านพรีเมียม ที่สำคัญเด้อค่ะ ทีมงานของเฮาเนี่ย เรามีทีมตรวจสอบหน้างานทุกขั้นตอนให้เจ้าของบ้านมีความสบายใจ บ่ต้องกังวลว่าผู้ใดสิลักไก่บ่ลักไก่ ถ้าสร้างบ้านกับเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านนี่ เฮาชัดเจนแน่นอน มื้อนี้ก็มาตรวจหน้างานแทนเจ้าของบ้านเด้ มาตรวจหน้างานสอบถามหัวหน้าโครงสร้างเนาะ มื้อวานเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่ มาเบิ่งนำกันเพื่อความสบายใจ แล้วก็ผู้ใดอยากจะสร้างบ้านกับเฮานี่ มาเบิ่งมาถามได้เลยเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้างานพร้อมๆ กันค่ะ ในส่วนของอันนี้เนาะ มื้อวานเฮาติดระบบ
กำจัดปลวกครับ
กำจัดปลวกนี่ ครับ สายกำจัดปลวกไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือมาตรฐานหนึ่งที่เฮามอบให้กับเจ้าของบ้าน เอานี่ซะมางามแท้ มันเฮ็ดหยังนี่
โอ้ นี่เป็นระบบประปาครับ ท่อ วางท่อ
วางท่อระบบประปา แล้วก็ต้องมีการปิดหม่องนี้พร้อมเนาะ เพื่อบ่ให้เศษหิน เศษปูน เศษดินเข้าไประหว่างการก่อสร้าง อันนี้คือความเรียบร้อย ความสวยงาม ความเป็นมาตรฐานต้องชัดเจน แล้วก็ทุกๆ หน้างานเนี่ย เฮาสามารถตรวจสอบและสามารถเข้ามาเบิ่งได้ ผู้ใดกำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้าน แนะนำเลยพิกัดชุมแพ แวะมาเบิ่งหน้างานอีหลีก่อน
เข้ามาถามได้เลยครับ
เข้ามาสอบถามได้ เฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านมาตรฐานทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ